<laughs> หิมะหน้าบ้านค่ะ โอ้ยนี่ตื่นมา7 โมงนะ มาถ่ายรูปให้ดูแต่เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวสายๆก่อนจะเดินออกแถวนี้ดูนะคะนี่ตื่นมา7 โมง ลมหิมะมาแล้วค่ะโอ้ยขาวโพลน ขาวโพลนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านแป๊บนึง วันนี้จะตกแรงกว่านี้อีกนะคะวันนี้ตกแรง ดู เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันแป๊บนึงนี่ หน้าบ้านประมาณนี้ค่ะ ก็มีตกอยู่นะแป๊บนึงหน้าบ้านประมาณนี้ค่ะก็มีตกอยู่นะเนี่ยเห็นมีตกอยู่ <laughs> แปลงผักของฉัน แปลงผักของฉัน อุ้ยมันหนาอยู่นะเพื่อนๆค่ะ มันหนา โอ้โห จมมิดเลย เนี่ยเท่ากับฝ่ามือเนี่ยเท่าเลยจมนิ้วมือ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะแป๊บนึง โอ้ยหนาวหนาว เอาข้างบนก็จะเป็นประมาณเนี้ยโอ้ ข้าวโพลนไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะเดิน ให้พาเพื่อนๆเดิน น่าไปดูฝั่งโน้นก่อน นี่ โอ้ ขาวไปหมดแล้ว อุ้ย หนาวมากเลยค่ะ อันนั้นจักรยาน บ้านโน้น จักรยานบ้านโน้น โอ้หนาว ไม่ไหว หนาว นี่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลย ลมหนาวทางนั้นอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว สายๆหน่อยสักเที่ยงอะไรเงี้ยเด็กจะมาปั้น ตุ๊กตากัน โอ้ยสงสารนกเจ้าตัวนี้อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันไม่หนาวไงก็ไม่รู้ ไปแล้วค่ะ หนาว หนาวเดี๋ยวสายๆพาไปเดิน เดี๋ยวสายๆพาไปเดินแถวนี้นะ พาไปเดินดู